นี่เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเดินทางกลับบ้านหลังเลิกงาน แต่แล้วเขาก็ถูกแม่มดที่ดูท่าทางไม่ใจร้ายเท่าไหร่ลักพาตัวมา แม่มดตั้งใจจะเอาเขาใส่ลงไปในหม้อต้ม เพื่อทำยาสูตรพิเศษ ถ้าหากไม่ทำอะไรแล้วก็เขาต้องตายแน่ๆ และทางเดียวที่เขาจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ไปได้ก็คือ ต้องใช้หน้าตาอันหล่อเหลาของเขาในการมัดใจแม่มดสาวคนนี้ให้ได้เฮ้ยเอาละครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Good Luck Seducing an Ace Witch โชคดีนะ กับการยั่วยวนแม่มดสาวน้อยคนนั้นน่ะ เป็นเกมจีบสาวที่แฝงความ horror เหรอดูยังไงก็กาว แนว visual novel ที่สร้างจากโปรแกรม rpg maker อ่าผมสนใจเกมนี้มาสักพักแล้ว แต่ตอนแรกผมเล่นเกมนี้ไม่ได้ ไม่ว่าผมจะทำยังไงก็ตาม คือพอผมเข้าเกมปุ๊บมันจะขึ้น Error ตลอดนะครับ หาวิธีแก้นานมาก ทำตาม Google เปิด YouTube ทำทุกอย่างก็เล่นไม่ได้ สุดท้ายอ่าปรากฏว่ามันเป็นเพราะโปรแกรมสแกนไวรัสนะครับ คิดว่าเกมนี้เป็นไวรัสนะ ผมก็เลยตัดสินใจลบโปรแกรมสแกนไวรัสแม่นเลย มาดูกันว่าข้างในตัวเกมเป็นยังไงเฮ้ออะไรพี่โจร้องทำไม โอ้พระเจ้า เจ็บหัวชะมัดเลยนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันจำได้ว่าฉันกำลังจะกลับบ้านหลังเลิกงาน แต่อยู่ๆก็มีอะไรไม่รู้หนักๆมาฟาดที่หัวจากข้างหลังอ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่ฉันถูกมัดด้วยเหรอเนี่ย โอ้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 
โอ้โห นี่เธอตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอ
อะฮะ
ทักทายนะเจ้ามนุษย์ ยินดีต้อนรับสู่แมนชั่นน้อยๆน่ารักของฉัน
เอออะไรเนี่ย เธอเป็นใครกันแน่ แล้วทำไมฉันถึงถูกมัดไว้ล่ะเนี่ย
บางคนก็เรียกฉันว่าใคร หรือบางคนวงเล็บคนที่เรียกว่าแม่น่ะ ก็เรียกฉันว่าความผิดหวัง แต่ว่านายจะเรียกฉันว่าอลิสก็ได้
โอเคอลิส ก่อนอื่นเลยนะ ทำไมต้องมัดฉันด้วยล่ะ ต้องการอะไรจากฉันกันแน่
โอ้แหมที่รักเอ๋ย เพราะว่านายน่ะเป็นกุญแจที่จะเอื้อมไปสู่ความสุขที่ฉันต้องการยังไงล่ะ
นี่ลักพาตัวฉันมาจะทำผัวหรือว่าอะไรแบบนั้นเหรอ
อะไรนะ ไร้สาระ ฉันไม่มีทางทำแบบนั้นอยู่แล้วน่ะ
โอเค ขอบคุณพระเจ้า งั้นฉันเริ่มที่จะกังวลมากขึ้นแล้วล่ะ
ฉันลักพาตัวนายมาก็เพื่อที่จะเอามาใช้เป็นส่วนผสมของยาที่เรียกว่าความสุข
อืม ว่าไงนะ
ฉันลักพาตัวนายมาเพื่อจะเอานายน่ะมาใส่ในยา ฉันคิดว่าฉันพูดชัดเจนแล้วนะ
อะอะไรนะ ขอประทานโทษนะครับโว้ย
ไม่เห็นจำเป็นจะต้องสบถแบบนั้น
นี่ไม่ให้ฉันสบถในสถานการณ์แบบนี้เหรอ เธอล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ยโว้ย เออ ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยด้วยครับ
โอ้ให้ตายเถอะปวดหูชะมัดเลย โอเค ตามใจนายแล้วกันนะ อยากโวยวายก็โวยวายไป ในตอนที่ฉันน่ะเตรียมวัตถุดิบส่วนผสมโอเคไหม
นี่มันแย่แล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมฮะ เอ้ย เอา save เอาเอาเอาอันนั้นมันมีไฟล์ save อยู่แล้วเนี่ย ใครแอบมาเล่นเครื่องผม ต้องเป็นผีแน่ๆเลย เออ ฉันควรจะทำยังไงดีฮะเนี่ย ใหญ่นี่กำลังจะฆ่าฉัน โอเค ใจเย็นก่อน คิดสิ ต้องมีหนทาง คิดสิ อ่า มีตัวเลือกนะครับ ระหว่างขู่เธอ หรือว่ายั่วยวนเธอ อันไหนคือ bad end นะ <laughs> ขู่ก่อนแล้วกันนะ โอเค ฉันไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เธอน่ะ ถ้าหากเธอไม่ยอมปล่อยฉันตอนนี้แล้วก็ ฉันสาบานได้เลยว่าฉันจะสับเธอเป็นชิ้นๆ หลังจากนั้นก็จะเอาเธอน่ะยัดลงในหม้อนั่นด้วยตัวเองเลย เอ่อ
แพทริเซีย แพทริเซีย ดูสิ ฉันทำยาอย่างที่เธอบอกฉันมาแล้ว อ๋อเหรอจ๊ะ ดีจังเลยง่ะ แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะอยู่ไหนน่ะ เอ๋ ผู้ชายไหนเหรอ ก็ผู้ชายที่เธอต้องให้ดื่มยานี้น่ะ และฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ ในเมื่อฉันเอาเขาใส่ลงลงไปในหม้อต้มหมดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่า นี่เธอใส่ผู้ชายทั้งคนลงไปในหม้อเหรอ
<laughs> ลงไปในหม้อทำยา เรียบร้อย
ก็ใช่แล้ว นี่เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ย ก็แค่ต้องการส่วนน้อยๆจากเขาเท่านั้นเองน่ะ ไม่ใช่ใส่ผู้ชายทั้งคนลงไปนะ นี่เธอไม่ได้อ่านส่วนผสมของฉันเหรอ
อ่ะ อ่า
ฉันจะโทรเรียกตำรวจ ไม่ เดี๋ยวก่อน
อ้าว ฉากจบที่หนึ่ง ยาที่ไร้ค่า สรุป น้องอลิสนี่คือกาวล้วนๆใช่ไหม คือเขา <laughs> คือน้องเข้าใจผิดว่าต้องใช้ผู้ชายทั้งคนยัดลงหม้อ แต่จริงๆแล้วแค่ใช้แบบส่วนเล็กๆนิดเดียวจากผู้ชายก็พอแล้วนะครับ เอ แต่เหมือนเขาต้องให้เราดื่มยาด้วยนะ ไม่รู้ว่าคือยาอะไร น่าสงสัย <laughs> เอาล่ะ เอ่อ ก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ต้องพยายามยั่วยวนเธอด้วยเสน่ห์เร้าใจของเรา แม่ โอเค อะไรก็ช่างเถอะน่า ลองใช้เสน่ห์เย้ายวนของฉันในการทำให้เธอปล่อยฉันดีกว่านะ เฮ้ย แม่สาวน้อย จะรีบร้อนไปไหนล่ะ ทำไมเราไม่มาทำความรู้จักกันก่อนดีมะ เธออาจจะค้นพบความสุขของเธอก็ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ยานั่นน่ะ อ่ะ ปะ ปะชิง นี่
ฉันไม่สนใจหรอก
เอ้ย อะไรกันเนี่ย เดี๋ยว ฉันต้องพยายามต่อไป เออ จะว่าไปแล้ว บ้านเธอก็ดูสวยแล้วก็สบายมากๆเลยนะเนี่ย อาจจะ save save save
ขอบใจนะ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันน่ะ
โอเค อย่างน้อยตอนนี้ก็คืบหน้าขึ้นบ้างแล้ว ฉันต้องดูรอบๆแล้วก็เริ่มคุยกับเธอ อืม ให้เราเลือกนะครับว่าจะคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรดี เตียง แล้วทำไมเตียงมาอยู่ข้างบนล่ะ ไหนดูสิ เดี๋ยวก่อน ข้างบนนั่นคือเตียงเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
แล้วมันปลอดภัยเหรอที่จะไปนอนบนนั้นน่ะ
ก็สำหรับคนที่หมุนตัวไปมาคืนละห้าสิบแปดตลบก็คงไม่อะนะ แต่ไม่ใช่สำหรับฉัน เพราะฉะนั้นมันก็ perfect สำหรับฉันเลยที่จะนอนสูงจากพื้นสักห้าเมตรเนี่ย
เฮ้ย แต่ถ้าคิดว่าเราได้นอนชมวิวด้านบนท้องฟ้าตอนกลางคืนอะไรแบบนี้ก็ก็น่าจะสวยนะครับแหม ดูเหมือนว่าเธอจะมั่นใจเรื่องนั้นเหลือเกินนะ เอ้ย ว่าแต่แม่มดมีคอมพิวเตอร์ด้วยเหรอ <laughs> แปลกจังนะ เออ ไม่คิดเลยมาก่อนเลยว่าแม่มดมีคอมพิวเตอร์ด้วย ตามนั้น
แน่นอนว่ามีสิ นี่คิดว่าแม่มดอย่างพวกเราเนี่ยไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตหรือยังไง แล้วถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะดูหนังได้ยังไงล่ะฮะ นี่นายต้องการทำอะไรกันแน่เจ้ามนุษย์
อ๋อ ก็แค่อยากจะรู้จักเธอให้มากขึ้นเท่านั้นเองนั่นแหละ พิง <laughs> ปล่อยดาว จุดจุดจุด เฮ้ย
โอ้ โอ้
หรือว่าจะได้ผลน่ะ
ฉันรู้นะว่านายต้องการจะทำอะไรกันแน่เพื่อน นายพยายามล่อลวงฉันเข้าไปในป่าต้องห้ามด้วยคำพูดของนายสินะ แต่ว่าแม่สาวน้อยคนนี้เนี่ยอยู่ไกลเกินจะเอื้อมถึงนะจ๊ะ ฉันคือมือหนึ่ง
เฮ้ย ไม่ได้ผลกับยายนี่เลยอย่างนั้นเหรอ <laughs> งั้นตูจบเหตุแล้ว
เอาล่ะ งั้นขอเตรียมยาต่อแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ โอเค ฟังนะ ในตอนนี้เนี่ย ฉันอยู่ในสถานการณ์แบบว่า อยู่ๆใครบางคนก็จับฉันมา เอามาทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โดยที่ไม่ไม่เข้าใจเหตุผลเลย เธอแน่ใจหรือว่าเธอใช้ส่วนผสมถูกน่ะ อย่างน้อยก็พิสูจน์ให้ฉันเห็นหน่อยสิว่าฉันผิดนะ ลองคิดดูสิ หลังจากฉันตายไปแล้วแล้วเธอเพิ่งมาค้นพบความจริงว่า เธอไม่จำเป็นต้องฆ่าฉันเลยเนี่ย แบบนั้นมันจะเป็นยังไงอ่ะ ฉันจะกลายเป็นผี แล้วก็สิงอยู่ที่บ้านเธอ แล้วก็หลอกหลอนเธอ และหลังจากนั้นก็เผาบ้านเธอด้วย
โอเค โอเค อันนี้ดูด้วยตัวเองซะ
อืม ส่วนผสมยาแห่งความสุข นี่อลิส ช่วยเข้ามาใกล้หน่อยสิ
อะโอเค แบบนี้เหรอ
ใช่ perfect เลย อืม จู่โจม <laughs> เลวจริง ยายบ้าเอ้ย มันเขียนว่าให้ใช้ส่วนเล็กๆนิดเดียวเท่านั้นเองน่ะ
อะ <laughs> โอเค เข้าใจแล้วนะ ฉันผิดเอง ฉันผิดเอง ไม่เห็นต้องทำร้ายกันแบบ
นี้เลยอ่ะ อีโกรธโกรธโกรธ งั้นเธอก็แค่ตัดผมฉันไป หรือว่าอะไรแบบนั้นก็ได้นะนี่นา แล้วก็ปล่อยฉันไปซะ
โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ
อืม ตัดตรงไหนนะเนี่ย หัวล้านบ่ เกมมันยิ่งโจ๊กเลย <laughs> เอาละแล้วก็แก้มัดฉัน
แล้วแล้วนายจะไม่ตีฉันใช่ใช่ไหม
ไม่วงเล็บโกหก
โอเค
อืมให้ save ด้วยอ๋อน่าสนใจ ปึ๊บ
อันนี้ขอโทษที่สร้างปัญหานะ
มีตัวเลือกระหว่างตีเธอหรือว่าออกไป <laughs> หนีหนีออกจากบ้านเลยเหรอ อันนี้คือไปเลยใช่ไหมอืมมันต้องตีสักทีก่อนแล้วกันนะอืมขอฟาดสักที
เธอสัญญาแล้วนี่นะว่าจะไม่ทำแบบนั้นน่ะ
ก็เธอผิดเองนะที่มาไว้ใจผู้ชายที่ลักพาตัวมานะบาย ไปละ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน บ้านของฉันนะมัน
ฮะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น
บ้านฉันมันคือ บ้านต้นไม้
ฉากจบสอง ตก ตกที่ไม่ใช่ตกหลุมรักด้วย <laughs> ตกตกหลังคาตาย เออ เออ โอ้ย ให้ตายเถอะ ไม่น่าไปตีน้องเลย เออเหมือนเกมจะมีทั้งหมดสี่ฉากจบนะครับ ตอนนี้เราได้มาสองแล้ว มาวะ ครึ่งทาง งั้นเราต้องเลือกออกจากบ้านเลย แล้วทำไมตูจะไม่ตายวะถ้าออกไปเลยเนี่ย โอเค บาย
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันยังต้องการนายอยู่นะ เพื่อจะทำมันให้เสร็จน่ะ
ฮะ อย่างกับว่าฉันต้องช่วยผู้หญิงที่ลักพาตัวฉันมาอย่างนั้นแหละ
นี่นายก็รู้นี่ว่าฉันไปลักพาตัวนายมาใหม่ก็ได้ ใช่ไหม
เออ ฉันเกลียดเธอชะมัดอ่ะ
เยี่ยม นั่งเป็นเด็กดีแล้วก็รอฉันแบบนั้นนะ
พระเจ้า นี่ฉันทำอะไรผิดไป ทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ อืม และทำไมเธอถึงอยากทำยานั่นจะแย่ขนาดนั้นเลยล่ะฮะ ถึงขนาดที่จะฆ่าใครบางคนได้เลยเนี่ยฮะ
ก็เพราะว่าเพื่อนของฉันที่ชื่อแพทริเซียน่ะ เป็นคนบอกว่าแม่มดคนอื่นๆเขาก็ทำแบบนี้กัน และฉันก็ควรจะทำเหมือนกัน
งั้นนี่เป็นเรื่องปกติที่ทำกันจริงๆเหรอเนี่ย
ฉันไม่รู้
เอ้า งั้นแล้วทำไมถึงทำล่ะ
ก็บอกแล้วไง เพราะว่าเพื่อนของฉันที่ชื่อแพทริเซียบอกมา
เอิ่ม แพทริเซียเนี่ยเป็นคนให้ส่วนผสมนั่นมากับเธอเหรอ
ใช่
แล้วยายนั่นไม่ได้บอกเหรอว่ามันจะทำอะไรได้น่ะ
ก็เธอบอกฉันว่ามันจะทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้น นี่ไง เอาล่ะ อันนึงของนาย และอันนึงของฉัน
ฮะ
มันต้องใช้คนสองคนในการดื่มยานี่นะ แล้วก็จะมีความสุข
โอเค พอกันที
ฮะ
ลองคิดดูสิ คิดสิ เพื่อนของเธอเป็นคนบอกให้เธอน่ะทำยานี้ขึ้นมา แต่ไม่บอกผลพวงที่จะตามมาเหรอ นี่มันน่าสงสัยไม่ใช่เหรอ อย่างน้อยก็ช่วยบอกหน่อยเถอะว่าทำไมถึงลักพาตัวฉันมาน่ะ
เพราะว่าแพทริเซียบอกว่าให้ตามหาผู้ชายที่ดูดูท่าทางหน้าตาดี
โอ้โห นี่คำชมใช่ไหมเนี่ย แต่ว่ามันมีส่วนหนึ่งในสูตรทำยานั่นที่ถูกฉีกออกไปน่ะ เธอไม่คิดบ้างหรือว่าอ่าอันนั้นน่ะอาจจะเป็นส่วนที่เธอไม่ชอบก็ได้นะ
อะไรนะ ไม่มีทาง เธอไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกนะ
งั้นเหรอ เธอแน่ใจเหรอ งั้นทำไมไอ้ความสุขที่เธอว่าเนี่ย มันเหมือนยาเสน่ห์เลยล่ะฮะ มันต้องใช้ส่วนผสมของใครสักคนหนึ่ง แล้วก็ต้องการให้คนคนนั้นเนี่ยดื่มยาด้วยใช่ไหมะ
มัน มันเป็นไปไม่ได้ ทำไมเธอถึงอยากให้ฉันทำแบบนั้นน่ะ ทั้งๆที่เธอก็รู้อยู่แล้วว่าฉันน่ะไม่ได้ต้องการคู่หู แต่ว่า
บางทีเพื่อนของเธอน่ะ เขาอาจจะคิดว่าเธอเองอาจจะยังไม่รู้ตัวหรือยังไม่แน่ใจก็ได้นี่นา เขาก็เลยพยายามทำทุกอย่างตามที่เขาคิดนะ
แต่แต่ฉันคิดว่าแพทริเซียน่ะยอมรับฉัน ฉันคิดว่าเธอ เธอจะเข้าใจว่าฉันต้องการอะไร
ในบางครั้งเนี่ย เธอก็ต้องเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะต้องฟังคนอื่นไปทั้งหมด เพราะบางครั้งเนี่ย คนอื่นก็ไม่ได้เข้าใจตัวเธอหรอก และเขาก็แค่พยายามช่วยเธอในแบบที่เขาเข้าใจเท่านั้นเองน่ะ แต่นั่นน่ะอาจจะเป็นในแบบที่เธอไม่ต้องการก็ได้
อ๋อ สรุปก็คืออ่าเพื่อนอาจจะคิดว่าอลิสเหงานะครับ ก็เลยอยากจะหาผู้ชายมาอยู่ด้วยให้ แต่จริงๆอลิสบอกว่าแบบฉันไม่ได้ต้องการผัว <laughs> อะไรแบบนี้นะ แต่เหมือนเหมือนเพื่อนแบบจะไม่เชื่อนะ เพื่อนเชื่อว่าแบบเอ้ยมีคู่ยังไงก็ต้องมีความสุขกว่า ก็เลยหลอกให้อลิสทำยาเสน่ห์หรือเปล่า แล้วก็หาผู้ชายหล่อๆมาอยู่ด้วย อะไรแบบนั้นนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ว่าจะเป็นยาเสน่ห์ไหมนะ เพราะว่าจริงๆตอนนี้เราเราไม่รู้ว่ามันคือยาอะไร แต่ดูจากทิศทางเกมก็ก็เหมือนจะใช่นะครับ อืม เอาล่ะ แล้วเธอจะเอาไงต่อล่ะ สถานการณ์ตอนนี้มันน่าอึดอัดชะมัด แต่ฉันไม่รู้ว่าควรจะปล่อยเธอไว้แบบนี้คนเดียว หรือว่าจะ อลิส
มีตัวเลือกระหว่างดื่มยากับไม่ดื่ม เอ่อ ผมคิดว่าจริงๆความรักมันก็ไม่ควรจะมาจากยาใช่ไหม ไม่ว่าใครก็น่าจะรู้ว่าถ้าไม่ใช้ยาก็คงจะดีกว่า ถ้ามันมาจากความรู้สึกของทั้งสองคนจริงๆ เพราะงั้นฉากจบที่ดีกว่าก็คือการไม่ดื่มหรือเปล่านะ แต่ผมจะเก็บอันที่ดูเป็น bad end ก่อนแล้วกันนะครับ มาลองดื่มยากัน ดูว่าจะเป็นยังไง
อลิส อ้าว
เออเฮ้ออะไรเนี่ยยายยายนั่นจับยากรอกปากฉัน อลิส นี่มันอะไรกัน อะอลิส อ่ะ อยู่ๆก็รู้สึกเหมือนกับหัวของฉันจะระเบิด ทำไม ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการนี่นา
ไม่ มันไม่ใช่ แต่ว่าถ้าแพรคติเซียบอกว่ามันคือสิ่งที่ฉันต้องการล่ะก็ บางทีนั่นน่ะอาจจะถูกแล้วก็ได้ บางทีมันอาจจะทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้น
อลิส เธอ มันโง่
ฉากจบสาม ความรักที่กวงโบ โอ้ รู้สึกสะเทือนใจเล็กๆนะครับ โอ้แต่เพลงไตเติลมันกาวแฮะ อ่า เหมือนอันนี้น้องจะไม่มั่นใจในในตัวเองหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจเชื่อเพื่อนอยู่ดี ทั้งๆที่รู้ว่าแบบมันอาจไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ
อืม ผมต้องเล่นใหม่ใช่ไหม ตี
ไม่ตีเนาะ นั่งดู <laughs> เกือบกดตีอีกรอบจะตกบ้านต้นไม้ตาย เอาล่ะ เดี๋ยวมาลองเก็บอีกฉากจบหนึ่งนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไง แต่ผมชอบคำพูดของโจนะที่บอกว่าบางครั้งก็ต้องเชื่อตัวเอง เพราะว่าไม่ใช่ว่าคนอื่นจะเข้าใจเราไปซะทุกอย่าง เขาไม่เข้าใจหรอกว่าเราคิดอะไรนะครับ เขาก็แค่อยากจะแนะนำเราในแบบที่เขาในแบบที่เขาเข้าใจอ่ะ แต่บางครั้งมันก็ไม่ใช่ทางออกของเราเสมอไป เอาล่ะ รอบนี้จะเลือกไม่ดื่มยานะ แล้วโดนตบเข้าไปเหมือนเดิมไหมเนี่ย
อลิส
อ่ะ ไม่โดน โอ้พระเจ้า
โอ้โอ้โอ้ฉันจะทำยังไงดีวะเนี่ยบ้าเอ้ย เออ
แล้วแบบนี้ฉันจะเป็นเพื่อนกับแพทริเซียต่อไปได้ยังไงล่ะ ฉันพอรู้แบบนี้แล้วเนี่ย ฉันไม่มีทางยกโทษให้กับยายนั่นได้แน่ แบบนี้เราไม่มีทางเป็นซี้กันอีกแล้วอะ
เออเออฉันคงต้องทำอะไรสักอย่างสินะเนี่ย ไม่งั้นคงไม่ได้กลับบ้านแน่ เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเธอก็หาเพื่อนที่ดีกว่าได้เองนะ
ไม่หาไม่ได้อะ
พระเจ้า บางทีอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ S ที่ช่วยเธอได้นะ S คือ คือ เบอร์หนึ่งอะ งั้น งั้นเอาเป็นขนมปังกระเทียมเป็นยังไงล่ะ มันคงจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นนะ ไว้จะซื้อมาฝากนะอืม นี่ฉันจะไม่ได้ถูกฆ่าใช่ไหมอืม หัวเราะแบบชั่วร้ายด้วยนะ
ขนมปังกระเทียมอย่างนั้นเหรอ นายพูดจริงเหรอ
ไม่ต้องมาพูดเลย ฉันไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมทุกคนถึงชอบมันนักอะ
อะไร นี่นายไม่ชอบขนมปังกระเทียมเหรอ แน่ใจนะว่านายไม่ใช่แวมไพร์หรือว่าอะไรแบบนั้นน่ะ เอ ผมไม่แน่ใจว่าบทพูดขนมปังกระเทียมมาจากไหนนะครับ อาจจะมาตอนจากตอนที่ให้เราสำรวจก็ได้ แต่ผมดันไปสำรวจของสำคัญมันก็เลยตัดบทพูดมาเข้าเนื้อเรื่องหลักอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะ เฮ้ อาจจะมีขนมปังกระเทียมอยู่ในห้องนี้หรือว่าอะไรทำนองนั้นไหม
ไม่ ฉันไม่ใช่แวมไพร์ แต่ว่าฉันแพ้กลูเตนน่ะ
เดี๋ยวก่อน จริงเหรอ
ใช่ เพราะงั้นการที่ฉันทำงานอยู่ที่ร้านขายขนมเพสทรีเนี่ยมันยิ่งน่าเซอร์ไพรส์เข้าไปใหญ่ใช่ไหม
<laughs> นั่นก็จริงนะ แล้วทำไมนายถึงไปทำงานที่ร้านขายขนมนั่นล่ะ
เฮ้ย ก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่ได้ทำงานที่อยากทำใช่ไหม สำหรับฉันเนี่ยมันก็แค่เป็นงานใกล้บ้าน และที่สำคัญเลยก็มีเพื่อนหลายคนที่ทำอยู่ที่นั่น ฉันก็เลยตามไปทำด้วยนะ เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมต้องพูดเรื่องนี้ด้วยวะเนี่ย ฉันไม่ควรบอกให้เธอรู้เลยว่าบ้านฉันอยู่แถวไหนอ่ะ เออ
โอเค ฉันจะปล่อยนายกลับบ้าน
ในที่สุด
และนายกลัวความสูงหรือเปล่าน่ะ
ทำไมถึงถามล่ะ พาบินแน่นอน <laughs> นี่ช่วยบินให้ต่ำกว่านี้หน่อยได้ไหมขอร้องเฮ้ย
ทำไมกัน นี่มันสนุกจะตายไป นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะที่นายได้ขี่ไม้กวาดน่ะ
นี่อย่าพูดจาเป็นลางสิ
แล้วอยากให้ฉันปล่อยนายลงตรงไหนอ่ะ
จำได้ใช่ไหมว่าไม่ควรให้เธอรู้ว่าบ้านเราอยู่ไหนอะเฮ้ย เอาล่ะเออข้างๆอ่าวคาเฟ่นั่นละกันนะข้างๆนกคูกนั่นน่ะ
โอเค จับแน่นๆ
เออจับแน่นสุดๆแน่ถ้าหากไม่กลัวจะบีบคนตายเนี่ย
แล้วก็พวกเราถึงแล้ว
เออขอบใจนะอลิส
มีอะไร
หวังว่าเธอน่ะ จะหาความสุขที่เธอต้องการเจอนะ
ฉันก็ไม่ได้คิดว่าฉันไม่มีความสุขมาตั้งแต่แรกแล้วนี่นา
อ่า แล้วก็จบเกมนะครับโอ้เป็นเกมสั้นๆแต่อบอุ่นหัวใจ น่ารักมากผมชอบเกมนี้ <laughs> ไว้เจอกันใหม่นะเฮ้ยมีคำพูดทิ้งท้ายด้วย เอ้ยนี่วันอะไรกันเนี่ย ถูกลักพาตัวแล้วก็เกือบจะถูกฆ่า บ้าเอ้ยแล้วฉันเปิดตู้ทิ้งไว้ด้วยเหรอเนี่ยไว้ค่อยไปเก็บกระดาษหลังจากล้างมือแล้วกัน อืม ยังไม่จบนะครับยังมีต่อแฮะ จะมีอะไรแบบ เยียวยาจิตใจคนเล่นไหมแบบฮิวหัวใจมากกว่านี้ แต่แต่จริงๆจะใช้คำว่าฮิวก็ไม่ถูกเขาไม่ได้ทำร้ายจิตใจเรานี่หว่าเขาต้อง อ่าทำให้อบอุ่นหัวใจมากกว่านี้ โอเคเอาล่ะกลับไปเก็บเอกสาร อันนี้ลายเป็ด ตู้เย็นมันอยู่แบบนี้ก่อนที่ฉันจะย้ายเข้ามาซะอีก อ่ะตอนแรกผมนึกว่าเป็นเคาน์เตอร์ทำครัวนะครับ ฉันเป็นคนแปะแม่เหล็กเป็ดนั่นเอาไว้น่ะ นะ ผมก็ชอบเป็ดเหมือนกันอยากเลี้ยงเป็ดนะครับแกบๆเก็บเอกสาร อันนั้นอะไร อันสุดท้าย อืม จุดจุดจุด เฮ้ อ่า ไอ้ที่เขียนน่าจะเป็นภาษาอื่นนะ อ่านไม่ออก เอาหน้า แม่มดอย่างนั้นเหรอ ฮะ เฮ้
อลิส ช่วยเปิดประตูหน่อยได้ไหม อลิส ดูเหมือนยายนั่นจะไม่อยู่บ้านแฮะ เฮ้
อันนี้คือ Practicia เหรอ มันคือคนเดียวกับที่ถ่ายรูปกับเราไหม เฮ้ย S Wish อา อา เหมือนคนสร้างเขาแอบทิ้งปมอะไรไว้หรือเปล่า แบบว่าเป็นในๆว่าจะมีภาคต่อนะครับ ถ้ามีภาคต่อรับรองว่าเล่นแน่ ผมชอบเกมนี้นะ เอาล่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ อ่า ไม่อ่านชื่อเกมได้ไหมยาว เดี๋ยวออกเสียงผิด <laughs> เขิน <laughs> โชคดีกับการ เอ่อ ยั่วยวนแม่มดสาว คนดีคนนั้น คือโดยรวมก็ถือว่าเป็นเกมสั้นๆ แต่ว่าดีมากๆนะครับ เต็มเปี่ยมไปด้วยความกาว ฮา และน่ารัก
แล้วก็ยังมีแง่คิดและก็มุมมองดีๆที่แฝงเอาไว้ในเกมด้วย เพราะสุดท้าย นี่ก็เป็นเรื่องราวของแม่มดคนหนึ่งที่ชื่อว่าอลิส และเธอต้องการตามหาสิ่งที่เรียกว่าความสุข ในตอนแรกเธอเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจมากพอ เธอก็เลยไม่แน่ใจว่าเธอควรจะทำยังไง ก็เลยทำตามคำแนะนำของเพื่อนของเธอ ให้ทำยาตัวหนึ่งขึ้นมา และนั่นจะทำให้เธอมีความสุข แต่สุดท้ายเธอก็ค้นพบว่า ความสุขในแบบที่เพื่อนบอกมา กับความสุขที่เธอต้องการเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แบบเดียวกัน ผมคิดว่าไอ้ยาเสน่ห์ในเกมนี้เนี่ย สุดท้ายมันอาจจะเป็นตัวแทนของความหวังดีที่คนรอบๆตัว อาจจะอยากจะมอบให้กับเรา อาจจะอยากให้เรามีความสุข เลยอยากให้เราทำแบบนู้นแบบนี้ บางครั้งก็ดีบ้าง แต่บางครั้งมันก็ไม่ดี สุดท้ายความสุขของเราก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง เราต้องมีความกล้ามากพอ ที่จะซื่อสัตย์กับตัวเอง <laughs> อะไรทำนองนั้นนะครับ อืม โดย โดยรวมก็ถือว่าผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีมากเลยนะ สั้นๆ ง่ายๆ แต่ว่าแบบ masterpiece เอาล่ะ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วถ้ามีเกมน่ารักน่ารักใสๆแบบนี้ไว้จะหามาเล่นให้ดูอีกนะครับ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย